ไก่คือหมา
ไก่ แม่นกา ไก่
ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่า มาหาเห็ดเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกจ้า ยายมาใกล้อยู่แล้วจ้าเด้อ มากราบเจิงเด้อจ้าเด้อ กราบเจิงไม่หยังเขา อุ้ย พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย ตาทองเก็บได้หลายเลยตัวนี้
เก็บแล้วพี่น้อง
อุ้ย เห็ดขาวเด้อจ้าเด้อ เป็น อุ้ย พี่น้อง
เป็นมันเผาพี่น้อง
เฮ้ย เหลือกเอาเนาะเฒ่าเนาะ อุ้ย
ขาวๆ อยู่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง หมาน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  เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า ยายมากับรถ บ้านตะเพชรเด้อจ้า เพิ่นเอิ้นมาเด้อจ้า อู้ หมานหมานหมาน ป๊าด หมานหมานหมาน มาบ่ยังใกล้เลยมื้อนี้ จ้า ยายพ้ออีกแล้ว นี่ อู้ ดอกงาม พี่น้อง ไปตาทองเบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ นี่
งามๆ เลยพี่น้อง
เออ นี่เจ้าขอดอกหนึ่ง ไป นี่ดอกหนึ่งอีกเด้อจ้าเด้อ พ้ออีกเด้อจ้าเด้อ อู้ย ฝนกะรินเด้อจ้าเด้อ ฝนตก ฝนตกมื้อนี้ โอ้ย ไผ นั่น ดอกงามเบิ่งไกลๆ เออ พี่น้อง หมานหมาน จ้า พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดขาวพี่น้อง ดอกหนึ่ง เก็บเฒ่าเก็บหมานอีกเลยจ้า
นี่พี่น้อง งามๆ เลย
นี่ บางหนึ่งของออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ เออ หมานหมาน โอ้ย ย่างใกล้จุวะ มึงพี่น้อง บรรยากาศ เออ ฝนกำลังริน นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย พี่น้อง
เห็ดขาวมีดอกใหญ่ๆ เลย
ออกเป็นหมู่เลย
เห็ดขาวดินพี่น้อง เห็ดขาวดิน
เออ หมานหมานหมาน เออ สมมาใกล้อยู่ สมพอดีเนาะเฒ่าเนาะ
มือสั่น
พอ บ่เคยเก็บ
พอเห็ดสั่น
เขาไปหาทางพุ้น ยายก็หาทางพี้เนาะจ้ะเนาะ นี่แม่นเห็ดน้ำหมากบ่เฒ่านี่ เอาเขี่ยเบิ่ง
เห็ดหาด
เห็ดหาดนะ <laughs> ให้เบิ่งพี่น้อง
แม่นแท้
โอ้ย เห็ดหาดอีหลี นี่พี่น้อง นี่แหละพ้ออีกละ ตาทองเขาไปหาไก่ นี่ยายพ้อเห็ดปวกแล้ว ยายก็ได้บายคือเก่า นี่พี่น้อง ปื๊ด ดอกงาม แม่นหยังเฒ่า เอาเก็บ เอ้ย
ดินได้จังวะ ดินหน่อยๆ หนึ่ง
อุ้ย นี่นี่เจ้า นี่นี่นี่ สองดอกเฮียงกันอีกแล้ว เอ้ย
ขาว
หมานหมานหมาน เอาเฒ่า ข่อยเห็ดปวกข่อย นี่เลยข่อยได้ยินบ่ ข่อยได้บายเห็ดปวกคือเก่า
เฮ้ย
นี่
นี่มีดอกเดียวนี่นะ
เออ ตัวเขาเอิ้นเห็ดปวกหยังเฒ่า
เห็ดปวกโจร
ติเห็ดปวกโจร <laughs> หมานหมานหมาน
งามเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเฒ่า เก็บ
งามเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย พี่น้อง เฮ้ย เป็นป่าเป็นหมู่เลย เป็นหมู่ เฮ้ย คันสิพ้อก็บ่ยาก อันใดสิเป็นของเฮาเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
เออ
งามเลยพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
นี่ดอกนึงพี่น้อง
นี่เด้ ขาวๆ แม่นหยังล่ะ <laughs> ตาข่อยลายติ
แม่นเห็ดกิน
อ๋อ ไหน โอ้ย
เห็ดอันใด
ให้เบิ่ง
เห็ดถ่านบ่
เออ เห็ดถ่านเฒ่า เอ้า เอ้า หาเบิ่งหมู่เบิ่ง ยายพ้ออยู่เด้อ ตาทองไปหาไก่ โอ้ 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 ต่างคนต่างหาเนาะจ้าเนาะ นี่ พี่น้อง ดอกงามๆ เลย เลย นี่เจ้าดอกหนึ่งเฒ่า อุย ตาทองมาพ้อกันล่ะ นี่ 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 ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย เอ้า นี่ ให้เบิ่งเฒ่าเจ้าไปหาใกล้ๆ ป๊าด พี่น้อง
มีมากกว่านี้
โอ้ หลายแล้ว หลายพอแกงแล้ว นี่จ้า ได้พ้ออีกแล้ว นี่ ดูไกลๆ เอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ หมาน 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 พี่น้อง เอาของข่อย เออ
นี่พี่น้อง
เฮ้ย เบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ
งามๆ เลย
นี่ ยายเอาให้ตาทองใส่ นี่
งามเลย
ไป เออ เอา บุกเบิ่ง <laughs> ไห
สองดอก
พี่น้อง นี่ เห็ดขาวดิน อุ้ย ป่านี่มีแต่เห็ดขาวดินเนาะเฒ่าเนาะ
งามๆ เลย
เออ เห็ดปวกดอกเดียวเอง ไป นี่พี่น้อง อ๋อ นี่พี่น้อง นี่ ดอกงามๆ เออ พี่น้อง ดอกไม้งาม แม่นหยังตาทอง เก็บเลยเฒ่า เก็บเลย <laughs> ขวดกำลังหาทางพี้คือกัน นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว นี่ นี่พี่น้อง ยายพ้ออีกแล้ว นี่ โอ้ มา หมาน หมาน โอ้ ตาทอง ตาทองเขาพ้ออยู่ทางพุ้น เดี๋ยว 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 สาวก่อน โอ้ย นี่พี่น้อง อุ้ย หนึ่ง สอง สาม ปาด สี่ อุ้ย เก็บตัวนี้ก็เท่า เออ เฮ้ย เปิดดิดิ เออ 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 นี่
ตัวนี้แนมบ่เห็นเด้อ
โอ้ แนมเห็นบ่พี่น้อง พุ่นแนมเห็นอยู่
เก็บออกมา
นั่น
ให้เบิ่งงามๆ เลยพี่น้อง
นี่ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่ เปิด
ตัวนี้เอาไว้ถ้าเป็นเสื้อเด้อพี่น้อง
เออ
โอ้ ดอกนี้
เอาไว้ อุ้ย หมานหมาน ปาด เกือบเสียมยายสับ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง นั่น เออ หมาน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  นี่พี่น้อง เออ เอาเก็บเถอะ
โอ้ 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 ย
เออ บิด บิดออกนะเฒ่า เออสิ เออ บิดออก เออ นั่น เบิดหลงเอามีดมาเนาะเจ้าเนาะ เออ
เออ เอ้ย พี่น้อง
โอ้ย มา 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 เอาในยายเด้อ นี่ เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ เออ เฒ่า พูด
ดอกจูมเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกจูม งามๆ นี่ เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ ตัวนี้เอาไว้เป็นเสื้อพี่น้อง
เป็นเสื้อมัน
เอาดอกนี้ก็ได้พี่น้อง
ไหน พูน ทางในของเขาก็มี เออ พี่น้อง
มันออกขึ้นมาบ่ได้นี่
เคลียร์ดีเร็ว เคลียร์ดีๆ เออ อุ้ย นี่
โอ้ ทางในในก็สิมีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
พูนเฒ่า
อุ้ย มือสั่นแม่พี่น้อง
<laughs> พ้อเห็ดหลาย บ่เคยพ้อเห็ดหลายจักเทื่อเนาะเฒ่าเนาะ เออ ปีนี้
เอาไว้ข้างนอกมัน
เอาไว้ข้าง ก็ไปบ่ได้ ให้ตาทองบุกก็ไปคนเดียว เออ พี่น้องเอ้ย บังเฮ้ย เก็บเฒ่าเก็บ เออ ไม่หยัง ตกใจหมด เอ้า เก็บออกมาให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย นั่น อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ เพิ่นล่ะ อุ้ย พี่น้อง นี่ เป็นหมู่ๆ เลยเนาะเฒ่าเนาะ เออ ใส่กะต่า เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย เอาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เอา อุ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เอา นี่ พี่น้อง ต้องบุกเข้าไปทางใน โอ้ย เอา เก็บเฒ่าเก็บ จะคอยตาทองเอาออกมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ม่วนม่วนม่วนมื้อนี้ น้อง ยายออกมาจากตาทอง ยายมาพ้อเห็ดขม ดอกหนึ่งมันบ่เป็นหมู่คือเห็ดอันนี้บ่พี่น้อง เห็ดขาว ปุ่นบุกออกมาล่ะพี่น้อง นี่ บุกออกมาแล้ว ปื๊ดพี่น้อง ข่อยบ่เห็นแม่เจ้า อุ้ย อยู่เป๊ะ ขายายเองนั่น พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันบังแฮงเนาะ จูมงามเนาะเฒ่าเนาะ เออ เออ เฮ้ย บ่เห็นเด้ เพิ่นบ่เห็นเด้ คันเจ้าบ่ปืดออกมา เออ เก็บออกมา เห็นแต่ดอกบาน ปืด พี่น้อง เออ มื้อนี้ได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไป หมานหมาน เออ งามงาม ยุงที่เฒ่า <laughs> ยุงหามเจ้าเลย เออ ดอกงามงาม เออ พูน นี่ดอกหนึ่งเฒ่า โอ้ย หมาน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 พี่น้อง เปิดเต็มกำมือออกมาอีกละจ้า เออ นั่นเหรอ เอาพูน เห็นบ่ มันบ่แม่น <laughs> อยู่พูนนะ พี่น้อง เป็นหมู่เลย เออ ยุงขบหน้าข่อยเฒ่า เออ เออ ดอกจูมมัน เออ เอา ให้พี่น้อง ให้เบิ่ง ปื๊ด พี่น้อง
ปกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เก็บเฒ่า โอ้ มันออกแถวโพนเนาะเฒ่าเนาะ เออ หมานหมานหมาน เออ เก็บเฒ่า พูน
โอ้ย ยุงขบ
เออ
ผีสวกบ่
<laughs>
แข้งศอก
เออ
ดอกจูมก็ได้พี่น้อง
โอ้ย ไหน เต็มกำออกมาอีกละพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อุ้ย มด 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 อุ้ย มดแดง อุ้ย ขอพอ ตาทองยังบุกเข้าไปบ่ทันออกมาอยู่ เสียงกา <laughs> โอ้ย สิพาเบิ่งบรรยากาศ แถวขาบเชิง ไปเฒ่า หาเบิ่ง นี่พี่น้อง ห้อย ขอยไป เข้าไป เห็นบ่ นี่ ตาทอง เห็นบ่ล่ะเฒ่า เออ นั่น เห็นอยู่ หมาน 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 อ๋อ นี่พี่น้อง ยายกะได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ เต็มกะต่า ยายกะสิจบคลิปเนาะจ้าเนาะ นี่ มาหาเห็ดใกล้อยู่ <laughs> ได้พอได้กินได้อยากมาในยายเด้อ ยายกะสิจบคลิป มาหาเห็ด ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ อู้ เจ้าได้หัวเฮ็ดทานนะ
จ้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปพี่น้อง
ว่าจะกู้เห็ดนะพี่น้อง ตาลายบ่
ไป